กะมอเนเมออดท่อลังแทคงทิ้งลัว บืนจีตัวลังสแตงกะเตอแลงพอบืนจ่าปะยะกากะกะทะสิเปียสำนันแสงกีบอง โนประสงค์อันเกิดเป็ดทะเสียนกา
มองก็ชี้ไปทางหน้าเลย
ปะยะจาฮิเลมเบียซีเวเลียจีบวยเนียลงสวยกูนายกัดปลากระบวยอ่อนปลารู้เจ้ากัดก้อนนอนวัวคงการแอตั้งกรรมการอ่อนเม บืนจะอ่อนแยะปลา ขอเสนออันโตลมาเนี่ยนิดก็เขียนแสงกล้วยมนุษย์ก็พัวแหลงอีกัดใจ เกิดแส่อะไรพืชก็แม่บืนใจตะเกลอกึดเพอทบไม่ต่อบืนลอกะเยียดะ มาเลียคืดบืนปลาอ่อนแยะตัวเปลือเนื้อ กล้วยแกดหรือกล้วยผืดอีกอดเคียซ้ำถั่ว มองบุญจีให้บุญกลัวหลอนทั่วให้เกิดอาคือกมาที่พันเจ้าปลาเมียจีทั่ว มนุษย์บุญวัดแท้บุญทอปีสแตงมนุษย์แบงให้เกิดยาเงยซอแต่ลังทีมนุษย์มีมนุษย์ทุกเน่าตั้งเจ้าให้คืนทั่วกมอเนียเดียผัวแท้โนนกะจังเออ มองจะเพ้อแท้ทองว่าต้องต้องอีผัวแรงกมอเนี้ยปลาแรงวันเนี้ยก็ให้ไกล ว่าต้นกล้วยมาให้เกิดเจ้าแล้วแต่ดวงที่จีห่วงหลังเนี้ยตะวเลียกระบวยจ่า ปะเยสานเกิดอะไรฉันได้ว่าติงมี แต่ละก็มาเกิดนี้บุญวีคือบุญบี ตะปนใส่ กะหิผัวได้แซมสายเอ้ยโอ้ยน้อยนะ ละแนว
โอ้
เมื่อยเว้ย
โอ้ แบบ
พอแห้ง
แบบซึ้งอ่ะโอ้สุดยอดอะ โอ้ ไม่ธรรมดา คนแม่เราธรรมดา
หมอลำหายใจบ่ทัน
เออ
มันเมื่อย
เออ สุดยอดเลย เออ
หมอลำหายใจบ่ทัน
ก็
แค่นี้ก็พอแล้ว
สุดยอดแล้วสุดยอด
เอาพักพัก
ว่าธรรมดาได้ไหม
ต้องไปเรื่อยๆจะซาไปเรื่อย
อ่า
ต้องเร่งของมันก็
อ่า
มึงไป
คนเราเราได้หายใจบ่ทัน
มาถามปอมให้กันแน่
ก็
นั่นหน่อยอันใด
โอ้ยมันเมื่อยเลยลูก
ก็
ว่าธรรมดาเลย
ว่าธรรมดาเก่งเก่งให้
เฮาบ่เคยออกกำลัง
ก็
แบบก็คือเขาบ่เคยขยายปอด
บ่
เออ
ปอดเขาต้องเฮ็ดงาน
เคยบ่เคย
เออ
เรื่อยๆ
ฝึกก็บ่เคยฝึก
แม่นเขาต้อง
อืม
เว้าก็บ่
ฝึกอยู่เรื่อยๆ งานหายใจบ่
อืม
เว้าภาษาลำบ่เคยได้เว้าใด
ทัน แม่น
ก็
เขาก็มีแต่หา
มีแต่เว้ากับหลาน
อยู่หากินมีแต่บอกกับหลาน
ก็
มีแต่ด่าแต่หลาน
มาที่เสไปเขียนก่อนล่ำไว้เด้อ
แต่เบิ่งเขียนได้จักบ่ดอกลูกเอ้ย
บ่ได้อ่ะอันนี้เอาไว้ไปซื้อนมซื้อขนมซื้อ